โอ้โห
เอานี่ไปก่อนเอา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 โอเคมามามานี่
นี่
เห็นไหมครับ ตอนกุมารเริ่มดัง นี่
นี่นี่อ่ะ
ผมบอกนะอันนี้คนละองค์กับที่ผมได้วันก่อนนะกุมารแบบนี้ที่เราได้วันก่อนอยู่ไหน เนี่ยผมได้มาก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งองค์ในไลฟ์ นี่เป็นกุมารอีกหนึ่งองค์ที่ เห็นไหมฮะ อันนี้กับอันเนี้ย เห็นไหมอันเนี้ยยุคปีเก้ากว่าเขามีตะเข็บ
อยู่ในกล้อง
มีสององค์แล้วคือผมเนี่ยซื้อมาเป็นเพจเข้าใจเลยแล้วเนี่ย ที่เขาได้มาพร้อมกันเนี่ย กุมารพ่อแช่มกับปู่บุญแล้วเห็นไหมครับกุมารแท้ๆเนี่ยถูกแขวนใช้ แทบทั้งสิ้น นี่ถูกแขวนใช้แทบทั้งสิ้น เห็นไหมฮะ แล้วผมก็อยากจะบอกว่าตอนนี้กุมารที่แขวนแล้วเกิดประสบการณ์จนเลืองลั่นเนี่ย คือกุมารแบบไหน อันนี้อีกองค์นะ นี่น้องแบงค์โพธาราไปหามาให้ผมว่าพี่ แบบเนี้ยหรือเปล่าที่เขาตีว่าเก๊นี่ก็ไม่ได้เก๊ แล้ววันเนี้ยเมื่อวานเนี่ยผมประกาศออกไลฟ์ว่ากุมารพ่อแช่มแบบนี้คือรุ่นแรกของจริง เพราะถูกแขวนใช้ นะเดี๋ยวจะหาว่าแบบนี้เอาตัวเก่ามา นี่ครับ ไม่ใช่ตัวเก่าครับ เห็นไหมฮะ ตัวใหม่ เหมือนกัน เห็นไหมตะเข็บแบบเดียวกัน นี่ก็ไม่ได้เก๊นี่ก็งานปีเก้ากว่า จนผมอยากจะบอกครับว่าเอาจริงๆไหม กุมารพ่อแช่มอ่ะ ไม่มีเก๊หรอก ผมบอกนะครับกุมารพ่อแช่มไม่มีเก๊ เพราะผมอยู่ทั้งวงการทำพระ เล่นพระแท้และทำพระเก๊ ผมยังไม่เคยได้ยินข่าวว่า มีนักทำพระเก๊คนไหนทำกุมารหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องเก๊ วันนี้ในเฟซผมมีคนลงกุมารหลวงพ่อแช่มทั้งยังนูนยันจมยุคใหม่เต็มไปหมด แท้ทั้งหมดแล้วครับ มันก็เหมือนเหรียญหลวงพ่อรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้าครับ รุ่นแรกเสมารุ่นสองรูปไข่รุ่นสามรูปดาวรุ่นสี่พัดยศ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นไอ้ที่เก่าที่สุดของกุมารหลวงพ่อแช่ม คือแบบนี้ครับ
ตอนเฟซเขาบอกเลยมีสามพันซื้อได้หรอ
เนี่ย กุมารหลวงพ่อแช่มเนี่ยเห็นไหมฮะ เอาว่าบอกว่าท้าพระมีประสบการณ์ต้องถูกแขวนอะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ผมอะมีของแล้วเห็นถูกแขวนทั้งนั้นเลย นี่ใครอยากได้องค์นี้กดหัวใจมา เห็นไหมฮะแล้วผมบอกเลยกุมารหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนี่คือรุ่นแรก แล้วตอนเนี้ยทั้งประเทศโดยเฉพาะนครปฐมเนี่ย เขาออกมาลงเฟซกันให้รู้กันหมดแล้วว่ากุมารหลวงพ่อแช่มเนี่ยมันแท้ แต่คนดูเก๊เนี่ยนะครับยังไม่กล้าออกมานะ อับอายขายหน้าเขาไม่กล้าออกมารับความจริง ก็ดำเนินการตามกฎหมายไปไม่ต้องห่วงครับเขารอให้หมายศาลไปเรียก
ปิดตรงนี้สองหมื่น
นะครับผมไม่รู้หรอกครับว่าใครจะปิดเท่าไหร่นะ นะผมให้เวลาแล้วนาทีเดียวด้วย เนี่ยผมให้เวลานาทีเดียวด้วยนะครับไม่ต้องพูดกันเยอะ กุมารพ่อแช่มวันนี้ มีคนเปิดผมแสนห้าแสนสี่ นะครับเป็นพิมพ์ยันนูน แต่ถ้าเทียบความเก่าของกุมารพ่อแช่มวัดตากล้องแล้วที่เก่าสุดที่เนื้อใกล้พ่อทาบะเนียงแตกเนื้อเหมือนพ่อเงินบางคารคือแบบนี้ครับ นะนาทีเดียว นะนี่แหละครับจะเป็นนะเคสตัวอย่าง และ นะครับตอนนี้คนหาเช่าแต่แบบนี้ ผมเจอผมก็เช่ามาฝากแฟนเพจผม นาทีเดียวครับ คุณมีเวลานาทีเดียวฮะ
หนึ่งหมื่นบาทค่ะพี่เต่านุ่ม
นี่แหละครับที่เล่นกันเป็นแสนอะ ทีหลังอันนี้หมดครับ คนเล่นเป็นมีเยอะแล้วตอนนี้ตื่นตัวกันมาก นะที่เขาเล่นกันเป็นแสนอะ ผมกล้าพูดไม่ใช่รุ่นแรกรุ่นแรกคือแบบนี้
แยกเนื้อได้โลหะ
คือความเก่าโลหะพอเอามาวางเทียบกันอะมันพิสูจน์ได้
ปิดสองหมื่นเลย
ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับเพราะเหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวิ ก็องค์ละแสนน่ะ นะสร้างทีหลังองค์เนี้ยแล้วไม่มียันที่เป็นอัตลักษณ์เหมือนกับขุนแผน นะครับ นะของขุนแผนดินนาตะโพนด้วย อันเนี้ยยันกับยันประจำตัวพ่อแช่ม เนื้อเนี่ยก็ พอทามันยังแตกครับเพราะพ่อแช่มเป็นศิษย์พ่อทา ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ นะครับ หมดเวลาครับอีกหน่อยก็จะนะครับ แขวนแบบนี้กันหมดอ่ะ เนี่ยเพราะหลวงพ่ออยากกลับวัดนี่แหละครับจึงเป็นเหตุให้เรื่องนี้เกิดขึ้นดังระดับประเทศ ยิ่งกว่าองค์ดาราในหนังสือพระอีกเพราะเป็นองค์ดาราใน YouTube
จริงๆทำรู้เลยของเราต้องใส่ราคาไทย
อ่า นะครับนี่คือนะ เป็นองค์ดาราใน YouTube ยิ่งกว่าดาราในหนังสืออีกครับ